เอกกี้ซียูสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะตอนนี้เอกกี้ซียูก็ กำลังจะขับรถนะครับไปซื้อ ขับจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ไปซื้อ น้ำมันนะครับให้กับปุ้ยเนาะเพราะว่าที่ ที่ร้านน้ำมันหมดแล้ว เอฟ ซี นะครับ เผื่อลูกค้าจูงรถมานี่ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าบ้านเอกกี้ซียูเนี่ยจะประเภทแบบว่าจูงรถมาแล้ว น้ำมันหมดนะเราจะต้องมีให้เขาสำรองเนาะถ้าไม่มีเขาจูงมาเหนื่อยเราก็ เห็นใจเขานะครับ มันเหมือนจูงมาหาเราเราคือความหวังแต่ว่าเราดันไม่มีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ขับรถออกจากบ้านนะครับ เอฟ ซี จากร้าน ระยะทางที่ไปถึงปั๊ม สามถึงสี่ กิโลเมตรใน เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยแล้วก็ไปถึงปั๊มแล้วเจออะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ อากาศดีครับ เอฟ ซี วันนี้นะฮะมืดครึ้ม ฝนไม่ตก เมื่อเช้าฝนตกปรอยๆเนาะแต่ว่า ตอนนี้หยุดแล้วนะฮะอากาศก็เย็นดีสบายเลยนะครับ ขับรถแบบชิลๆนะครับอยู่กับถนน ที่ สวยงาม กับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถึงสามแยก ใกล้ถึงแล้ว เอฟ ซี สามแยกไฟแดงหน้าอำเภอกุสุมานนะฮะทุกท่าน โอ้เขียวเลย เอฟ ซี ไม่เป็นไรนะครับไฟเขียวไม่ใช่ไฟเขียวสุดท้ายเดี๋ยวก็มีอีก ไม่ทันไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับมันไม่ใช่หมดแล้วหมดเลยนะฮะ ส้มแล้วเหลืองแล้ว แดง นะเป็นไง ไม่ทันอยู่ดีเราก็ต้องรอเลี้ยวขวา นะครับรอเลี้ยวขวา มีแท็กซี่ด้วยแถวเนี้ย นี่เป็นแท็กซี่สนามบินนะครับเนี่ย รอติดไฟแดงตรงนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เราเลี้ยวขวาไปทางตัวเมือง สกลนครนะครับเลี้ยวซ้ายไปนครพนมนะ ไปซื้อน้ำมันเนาะ เขียวแล้วครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาชิดซ้าย จะถึงปั๊มแล้ว เอฟ ซี ไฟเลี้ยวก่อนไฟเลี้ยวก่อน ฟ้าบ เรายกแต่ถังไปเพราะเราเติมใส่ถัง ไม่ต้องเอารถไปจอดขวางเขา นะครับ ลืมเติมน้ำมันรถตัวเอง เอฟ ซี ลืมลืมลืม เข็นมาเติมก่อนนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาห้าร้อยนะฮะเติม ใส่ถังสี่ร้อยห้าสิบใส่รถห้าสิบ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวออกจากปั๊มมาแล้ว เอฟ ซี ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เดินทางกลับกันแล้ว ต้องไปยูเทิร์นรถ ทางโน้นนะครับไกลนิดนึงนะครับแล้วก็กลับมา ทางที่ เรามาเมื่อกี้แหละครับแต่คนละฝั่งกันนะครับ เอฟ ซี เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ใน เอฟ ซี ปึ๊บ ยาวไปยาวไป บรึบแบบรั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 บไป อ่ะถึงบ้านเลย เอฟ ซี
เอ๊ะ
<laughs> คลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกัปตันสวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าวเจียมาหาอีกแล้ว
พี่เจียมาแล้ว
ไม่มาแล้วเหรอ โอ้มาเสาร์อาทิตย์ก็มาเลยเนาะ